เรื่องนี้คือแอนิเมชันที่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามีไฟกลับขึ้นมาอีกครั้ง สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว yuru camp แคมป์สบายๆสไตล์สาวๆ แปดจุดห้า เต็ม สิบ บวก แนะนำครับ ไม่มี spoil สองซีซั่นรวมในคลิปเดียวเลย แต่เอาจริงนะ ผมบอกเลยว่าต่อให้เรื่องนี้มีคนไปทำ spoil อ่ะ มันคงเป็นการ spoil แอนิเมชันเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าน่าจะห่วยแตกสุดๆเลยอ่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะในความรู้สึกผมอ่ะ หากคุณไม่ดูด้วยตัวเอง ไม่สัมผัสด้วยตัวเอง ไม่รู้ถึงสิ่งที่แอนิเมชันเนี่ยนำเสนอให้คุณด้วยตัวเองอ่ะ คุณจะไม่รู้สึกถึงอารมณ์ร่วมอะไรเลย แล้วคุณอาจจะบอกได้ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้โคตรห่วยแตกเลยทั้งๆที่ไม่เคยดูมันด้วยซ้ำอ่ะ ตอนนี้ก็มีแบบถูกลิขสิทธิ์ทาง YouTube นะครับ รีวิวโดยรวมนะครับ มันคือแอนิเมชันสบายๆ อบอุ่นอบอุ่น ดูเหมือนไม่มีอะไรมาก แต่ด้วยความไม่มีอะไรแบบนี้นะ ผมเนี่ยตอนที่เครียดอยู่หรือตอนที่แบบว่าเซ็งๆเบื่อๆเนี่ย พอดูเรื่องนี้ตอนแรก ผมก็ดูต่อมาเรื่อยๆเลย เพราะมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีไฟในการกลับมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งมีความคิด อยากแบบว่าไปกางเต็นท์ที่ไหนสักที่ขับมอไซค์ไปพร้อมกับเต็นท์ถูกๆหลังหนึ่งประมาณเนี้ยรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ อย่างแรกสิ่งที่ผมชอบนะ งานภาพครับ งานภาพตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่า เขาคุม mood tone เนี่ยได้ดีมากๆ หลายฉากที่แบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเนี่ย เขาสามารถทำให้ผมรู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมไปพร้อมกับตัวละครได้ ด้วยภาพสไตล์ที่แบบเหมือนเด็กๆ ไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรแบบเมคที่เราดูในยุคนี้ ตอนที่เขาอยากให้ดราม่าหรือแบบว่าซึ้งๆหน่อยเนี่ย เขาก็สามารถนำเสนองานภาพสไตล์เนี่ยให้ดูซึ้งๆได้ หรือฉากที่ทำให้ตัวละครดูเหงาๆ เขาก็ทำได้ดีมาก หรือฉากที่เล่นมุกตลกกันหรือทำอะไรแบบบ้องๆ อารมณ์จากภาพที่สื่อออกมาให้ผมเห็นเนี่ย ผมคอยตามอารมณ์ที่งานภาพเนี่ยทุกครั้งเลยครับ ต่อมาครับ บทเนื้อเรื่อง ถ้าให้แบบปกตินะ บทเนื้อเรื่องเรื่องนี้ไม่ถึงห้าสำหรับผมเลย ก็แค่เด็กผู้หญิงมาเจอกันนะแบบพากันไปกางเต็นท์ แต่เขารู้ว่าเขาต้องการนำเสนออะไร เขาโฟกัสได้ถูกจุด แล้วมันคือสิ่งที่ผมชอบมากๆ และยังทำให้ผมรู้สึกว่าอยากไปลองทำด้วยตัวเอง นั่นก็คือการแคมปิ้ง การกางเต็นท์ มันนำเสนอออกมาผ่านตัวละครผ่านเรื่องราวแบบว่าแนบเนียนสุดๆ น่ารักสุดๆ น่าติดตามสุดๆ ไม่มีช่วงไหนเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากดูต่อแล้วปิดเครื่องนอน ไม่มีเลย คือไหลไปได้เรื่อยๆเลยครับเรื่องนี้ ต่อมาครับ ตัวละคร ตัวละครเรื่องนี้นะ ดีไซน์ภายนอกชัดเจน character ชัดเจน น่ารักใสซื่อ ซึนเดเระ โหวกเวกโวยวายบ้าพลังหน่อยๆ ขี้แกล้ง support ที่ดี ทุกตัวละครมันมีสีสันเฉพาะตัวของตัวเองอะและพอมันมารวมกันเนี่ยคือ ไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าเบื่อตัวละครไหนมากเกินไป เพราะว่าเขามีทางเล่นเรื่อยๆไง เขาเล่าเรื่องผ่านตัวละครนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนู้นก็ได้ มันเป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายอะมันก็มาบรรจบที่การตั้งแคมป์ การแคมปิ้ง เต็นท์ การเดินทาง การท่องเที่ยว เป็นเรื่องราวที่เรื่อยๆ อบอุ่นรวมๆกันไป จากตัวละครที่หลากหลาย ต่อมาคือส่วนที่ผมหักคะแนนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แต่ขอตินิดหน่อยแล้วกัน อย่างแรกเลยคืองานภาพครับ ไอ้ฉากพระอาทิตย์ขึ้นเนี้ย ผมเห็นในหลายๆเรื่องเนี่ยทำดีกว่าเรื่องเนี้ย มากๆและก็สุดๆยิ่งกว่านี้ผมว่าเรื่องนี้ยังทำฉากพระอาทิตย์ขึ้นยังไม่สุดโดนใจผมเท่าไหร่และอีกอย่างคือหากฉากไหนมีรถมีมอไซค์เนี่ยทีดีจะแบบว่าน่าเกลียดมากโคตรโดนเลยแล้วก็ปลายปลายซีซั่นแรกจะมีงานเผาแบบว่าเซ็งๆหน่อยๆ ต่อมาครับคือตัวละครการดีไซน์ character ภายนอกหรือนิสัยตัวละครเนี่ยผมยังมองว่าบางตัวละครอ่ะมันมีนิสัยบุคลิกอ่ะทับซ้อนกันอยู่ยังไม่ชัดเจนแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ ถ้าให้ผมเทียบนะไอเรื่อง เคออนในอดีตเนี่ยเขาทำตัวละครได้แบบชัดเจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งกว่านี้ครับโอเคครับ ส่วนตัวเนี้ยผมก็ให้แค่นี้แหละคุณไปดูจริงๆเนี่ยคุณอาจจะปิดทิ้งตอนแรกเลยก็ได้ผมก็ไม่รู้คุณนะแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมชอบมากจริงๆและผมก็อยากไปตั้งแคมป์ตามเรื่องนี้เลยอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปผมจนจบแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับบาย